โอ้โหแสงแดดดี
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวกับช่างหนูนะครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมนะครับ แอร์ TRANE สี่ทิศทางนะครับเป็นสี่ทิศทางครั้งก่อนก็มาล้างไปนะครับปรากฏว่าก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างตามแล้วแต่อารมณ์นะครับ
ยาวไปเลย
อ่ะมาใกล้ๆช่างหนู เป็น TRANE นะครับ รุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ รุ่น TTK ห้าหนึ่งแปด นะครับ แอล บี ศูนย์ ศูนย์ ดี เอ นะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมวจะลองดูดน้ำยาแล้วก็บางทีเดี๋ยวดูก่อนว่าต้องเปลี่ยน ไดเออร์นะครับไดเออร์เนี่ย ตัวใหม่ มีปัญหา เย็นไม่ฉ่ำนะฮะเย็นไม่ฉ่ำ จะเติมไงก็ต้องดูดน้ำยาเก็บก่อนนะครับ อาร์ ยี่ อาร์ ยี่สิบสองนะครับ อาร์ ยี่สิบสอง ทำไมมันพัวพันขนาดนี้วะเนี่ยปลั๊กเรา
ดูก่อนนะ ดูก่อนนะเสียบอ่ะ
อืม ใส่มันรั่ว เดี๋ยวลองเสียบกัน ตุบตับหรือเปล่า
ดูแล้วเสียวเลย
ไฟเขาดับทั้งบ้านอีก โอเค เดี๋ยวย้ายซ้อนกัน ย้ายสอนท่อดูน้ำยากันนะ
น้ำมันหยดฝั่งนี้ละ
ไม่เป็นไรอยู่ข้างนอก
มันหยดอย่างนั้นแหละเชื่อนี้แสดงว่ามันดูดมาเยอะ
ให้รอไปก่อนให้รอไปก่อน
โอ้โหทีนี้มัน
ปิดก่อน ใส่เกจไล่อากาศกันนะครับ น้ำมันมันออกกระจายเนี่ย ก็โลนี่นะครับ โอเค หลายขั้นตอนนะครับ ปิดเกจ โลไว้นะครับ มันมันจะเพียบแล้วเนี่ย ทาง โอเคใส่ดูกันนะแรงอัดเหลือเลย
เนี่ยความชื้นทั้งนั้นเลย
โอ้โห น้ำมัน น้ำมันเยิ้มเลยนะครับ มันเย็นไม่ฉ่ำนะครับ เกินร้อยแปดสิบนะครับน้ำยา ถังใช่ไหมก็แช่น้ำเย็นนะครับ แช่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง
แข็งละลายไปแล้ว ใส่
น้ำเย็นจริงครับ
อืม
ฉ่ำเลย
มีอากาศ ไม่มีแล้วนะครับ เก็บกัน ลองดูในคลิปนะครับช่างแมวก็มีทำไว้ในคลิปให้ดูแล้ว โอเคเปิดถังนะครับ แล้วเปิดน้ำยานะฮะ โอ้โหดู
นี่ ขาวจั๊วเลยเนี่ยของแท้
ของแท้
ความชื้น
น้ำมันล้วนๆ
ผสมน้ำมัน
อืม ผ่านกล้องแล้วกัน
เราต้อง เราต้องเอามาฟอกก่อน
อืม ก็ค่อยเปิดนะครับ อืม ต้องมองจากม่านนี้จะเห็นชัดนะครับว่า น้ำยามันขนาดไหน
ดูให้ชัดๆ
อืม ใส่จะไม่ไหวแล้วไดเออร์เปลี่ยนตัวใหม่นะฮะแน่นอนงานนี้ ไม่เปลี่ยนไม่น่าจะหาย สามวันดีสี่วันไข้นะวันจะเย็นก็เย็นวันไม่เย็นก็ไม่เย็น แคปทิวไม่น่าตันนะส่วนมากจะตันตัวกรองความชื้นนะครับไดเออร์ ส่วนมากจะเรียบร้อย แต่ที่แน่ดู
เปลี่ยนใหม่ก็ชัวร์
เนี่ยเราดูน้ำยาเก็บก่อน
จะร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนู้นก็น่าจะเคสเดียวกันแล้วมั้ง
เพราะคนติดตั้งคนเดียวกัน
อืม เคสเดียวกันแล้วใช่ไหมว่า ดูดอย่างเร็วนะครับอย่างเร็ว เหลืออะไรละร้อยแปดสิบอ่ะร้อยสิบ
เยอะเลย
อืมไม่ค่อยให้ดูดนะครับเดี๋ยวคอม คอมมันจะป๊อก overload นะฮะ เกินห้าแอมป์ตัดนะครับ
ช่างช้างดูไว้นะ
อืม ใช้น้ำเย็นนะครับ
ช่างช้างก็นั่งดูอยู่
ไปดูดน้ำยาเข้าปุ๊บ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 เลยนะครับ วิ่งวิ่งกระฉูดเลยนะ ถังเย็นนี้วิ่งกระฉูดนะครับ ฟีดฟีดเลยนะครับ
มีน้ำเย็นเร็วครับ
อืม แนะนำใช้น้ำเย็นนะครับดีที่สุดแล้วครับ เย็นใช้น้ำแข็ง ดูดอย่างเร็วครับ แป๊บเดียวก็หมดละ วิ่งหาความเย็นนะครับ
อ่ะ
โอเคครับนี่ก็เริ่มดูนะครับเหลือประมาณร้อยนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ใกล้แล้ว แอร์ตัวใหญ่
เหลือตั้งร้อยเหรอ
ท่อมันไกลไง ขึ้นมาเป็นสิบเมตรนะ อ่ะอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายความสูงไปแล้ว
อืมหยุดรอกันฮะหยุดรอกัน จะโดนลิขสิทธิ์ไม่แน่เพลง
ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้ามั้ย
อยู่ไกลๆลองลองดูหลายครั้งแล้วไม่เข้า
อืม โอเคครับตอนนี้เราก็ดูดนะครับอะไร
เพลง
ถ่ายตรงนั้นตอนที่เราโดดมานะ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกเนี่ย
อ่าใช่แต่เออเป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะเนี่ย อ๋อหายเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ
เออ เป็นน้ำแข็งเลยครับเนี่ยเอาดูใกล้ๆชัด
ชัดไหมครับ
น้ำแข็ง นี่แค่ดูดอย่างเดียว
ดูจากผ่านแคทคิ้วไง
ออกรถมา เราจอดขวางเขาไปเนี่ย
เข้าได้เข้าได้ เข้าได้เว้นทางเข้าไว้อยู่ โอเคอันนี้ก็ดูดนะครับเหลือประมาณเท่าไหร่ อ่าสิบแล้วนะครับสิบแล้ว ใกล้ละใกล้ละ ใกล้หมดละอาจจะมีค้างในท่อนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่มันผ่านแคปทิวไงนะมันเลยขึ้น
ในสุดก็หมดนะครับ
อืมใกล้ละ
ใกล้หมดแล้ว เอาให้หมด
ถังเริ่มหนักอึ้งแล้ว ฝั่งทางโลนี่น่าจะเหลือน้อยนะ ใกล้แล้วใกล้ เหลือประมาณห้าห้าพีได้นะครับ สักพักสักพักหยุดไปยัง
โอ้เดี๋ยว
อืมอยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อน ทีนี้เราก็ดูดได้ประมาณนี้ละเหลือศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวปิดกัน ปิดเกจโลกันนะครับ แต่ยังไม่หยุดนะครับ ทำไมเราจะย้ายเกจ อ่าทีนี้มันมีทั้งโลทั้งไฮนะครับ เดี๋ยว
เอาโลไฮเลย
อืม ยกโลออกเดี๋ยวมา ใส่เกจดูดที่เกจไฮอีกทีนะครับ ได้ไหม มีน้ำยา พอดีมันต้องผ่าน cat tube มันจะช้านะครับ มีเกจ high ก็สามารถดูดจากเกจ high ได้อีก ได้เร็วเข้าไปอีกนะครับ โอเคแล้วก็เปิด high ดูสิ ดูจากฝั่งนี้นะครับ ดูสิ ดูทั้ง low ทั้ง high เลย นี่ก็ ท่าทางน่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่าจะเหลือแล้วมั้ง หมดแล้ว อืมท่าทางจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วก็เตรียมปิดถังนะครับปิดถัง ถังจะอุ่นๆนะครับ โอเค จะไม่เหลือแล้ว
โอเคน้ำยาออกแล้ว
เดี๋ยวออกเราก็ต้องใส่เกจไว้นะครับตอนนี้ ทางคุณดูออก ออก โอเค อันนี้ก็เตรียมใส่เกจไว้เตรียมชุดเชื่อมมาเชื่อมครับจะเปลี่ยน stand ไอ้ dryer ตัวใหม่นะครับ dryer ตัวนี้ต้องใส่สอน ใส่เกจไว้ครับไม่ต้องถอดสอนออกนะครับ ใส่ทั้ง low ทั้ง high เลยนะครับ ใส่ทั้ง low ทั้ง high เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย เผื่อมีน้ำยาค้างในระบบนะครับ ให้เขาระเหยออกนะครับ เปิดเกจวัดทั้ง low ทั้ง high นี่ก็ใส่เข้า โอเคก็หายไปเลยนะครับ ยกเครื่อง ไว้คำดูน้ำยาระบบก่อน
สิบเอ็ด
โอเคตามตอนต่อไปครับ เตรียมเปลี่ยน dryer ตัวใหม่